ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ทาง เพจ YouTube บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel นะครับ คืนนี้ก็ประมาณ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ นำเอา Korg PA หกร้อย นะครับ มาแนะนำนะครับเรื่องการทำ sampling นะครับ อ พอหลายท่านก็เคยได้ยินบ้านดนตรีเกริ่นๆไว้แล้วนะครับว่า เออเห็นบอกว่ามีระบบ sampling โน่นนี่นั่นนะครับ <coughs> ทำไมไม่เห็นแนะนำเรื่อง sampling ให้ดูมั่งนะครับผมผมก็ได้ มีโอกาสวันนี้นะฮะ มาแนะนำเรื่องการทำ sampling ใน Korg PA หกร้อย เจ็ดร้อย เก้าร้อย พันทำได้หมดเลยนะฮะ นะครับก็อย่างที่บอกไว้นะฮะเกริ่นๆไว้แล้วว่า คีย์บอร์ดบางรุ่นรองรับเสียง sample ได้ แต่ทำ sampling ไม่ได้ คีย์บอร์ดบางรุ่น รองรับเสียง sample ได้และสามารถทำ sampling ได้ เพราะนั้น Korg PA หกร้อย นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้า หรือคนที่อยากจะ เข้าไปในเชิงลึก เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำระบบ sampling ไว้ใช้เองนะครับ ผมผมก็จะแนะนำเป็นเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ถ้ามันมากมันก็จะลึกไปอีกนะครับ มันก็จะใช้เวลาเยอะของ YouTube นะครับผม โอเคครับ <coughs> วันนี้เอาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ sampling เกี่ยวกับเอฟเฟกต์แล้วกันนะครับ มันจะไวดีหน่อยนะฮะ แต่ก็เอาไปนำไปใช้เหมือนเสียงทั่วไปได้นะครับผม นะฮะ มันแนวทางเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น sample กลอง sample เสียงแล้วก็ sample เอฟเฟกนะครับ ก็เอาเอฟเฟกแล้วกันเนาะมันจะไม่ง่าย ๆนะครับ โอเค เมื่อท่านเข้ามาแล้วอันดับแรกท่านต้องไปหาไฟล์ wave ก่อนนะฮะไม่ใช่เวฟมอเตอร์ไซค์นะครับ ไฟล์ wave ที่เราอัดเสียงอะไรต่างๆมานะครับ อัดจากโทรศัพท์มาก็ได้ครับ แล้วมันจะแปลงค่าเป็นไฟล์ wave จากนั้นก็เอามา sample ลงในเครื่องนะครับนะฮะเมื่อท่านได้ไฟล์ wave มาแล้วก็เอาลงไว้ใน ยู เอส บี เลยนะครับผมแล้วก็เสียบเข้าที่หลังเครื่องนะครับ จากนั้นให้กดปุ่ม Sound Edit นะครับ ตัวนี้นะฮะ Sound Edit นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มสีแดงนะครับที่อยู่ข้างเครื่องหรือ Record นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นระบบคำว่า Sampling มาให้สำหรับ Korg PA นะครับ ถ้ารุ่นไหนไม่ขึ้นนะครับ อย่าง หกร้อย ที่ไม่ขึ้น ก็ให้ไปเช็คดูที่เวอร์ชั่นของท่านนะครับ บางท่านยังเป็นบางเครื่องยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ อย่างเงี้ย ก็ไม่มีนะครับ ต้องไปอัปเดตเวอร์ชันก่อนสำหรับเครื่องนี้เป็นเวอร์ชันสองพันสิบเก้า นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ เวอร์ชันสองพันสิบเก้า นะครับ โอเคครับ กลับมาที่เดิมนะฮะ เมื่อเข้ามาในเพจนี้แล้วนะครับออย่างที่บอกไปหลังจากเสียบ แฟลชไดรฟ์ลงแล้วนะครับ เราก็จะทำการโหลดไฟล์ เวฟ เข้ามานะครับผมกดที่ปุ่มสามเหลี่ยม ตรงจอบนขวามือหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นคำว่า load sample นะฮะ หาคำว่า load sample กดคลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นก็มาคลิกที่ด้านซ้ายนะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วหมุนวงล้อหรือ หรือจะคลิกอีกทีหนึ่งให้มันขึ้นคำว่า ยู เอส บี ก็ได้นะครับ หมุนวงล้อหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นคำว่า ยู เอส บี ขึ้นมา แตะนิดนึงครับ ถ้ามีไฟล์เยอะๆนะฮะ ให้มันเป็น cursor สีฟ้าทึบๆ แล้วก็หมุนหานะครับ หมุนหาเลย ไหนนอไหนนออ่า ผมเจอแล้ว <coughs> นี่ครับไฟล์นี้นะครับ Yamaha and Casio Sample นะฮะกด Open เลยครับ นะครับ ทีนี้ก็ไปหมุนหาไฟล์ที่เราต้องการจะโหลด อ่า นี่เป็นเอฟเฟกต์เห็นไหมครับผมก็ไปหาเอฟเฟกต์เปิดเลยครับ อ่า เมื่อกี้นี้ผมโหลดไปแล้วแหละสามเสียงแล้วนะฮะ แต่ทีนี้ เพื่อเอามาสาธิตให้ทุกท่านได้ดูนะฮะ ผมจะโหลดเพิ่มไปอีกสักสองเสียงนะครับ อ่า เอาเป็นเสียง อะไรเดีย เสียงกบแล้วกันนะฮะ เมื่อกี้ ให้ดูด้วยนะฮะ ถ้ามันหนึ่งจุดเอ่อถ้ามันเกินหลายๆแม็กเงี้ย เครื่องมันก็จะบอกนะครับว่ามันเกินความจำของเครื่อง เกินพิกัดนั่นเอง หรือว่าเกิน limit นั่นเองนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะโหลดได้นะครับผม นะฮะเราก็ไปดูนะฮะว่าเราจะโหลดได้เท่าไหร่ให้ดูที่ตัวของค่าของมันตรงนี้นะฮะ ค่าของ น้ำหนักของเสียงนะครับผมเห็นไหมครับมันเป็น K กับ M นะครับ ถ้า M มันค่อนข้างจะเยอะหน่อย ผมก็เอาเสียงกบแล้วกันนะครับ ผมก็โหลดนะกด yes แล้วกดคีย์ฟังดูครับ เห็นไหมครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วนะครับ ได้เสียงกบแล้วก็กดลูกศรชี้ลงมาแล้วก็กด write นะครับ ที่แปลว่าเขียนนะครับ แล้วก็ให้มัน save as new sample เลยนะครับ โดยอัตโนมัติเลยนะครับ กดโอเคนะครับ เข้าไปนะครับ จากนั้นเราถ้าเราจะทำการตัดเสียงก็ได้นะครับ หมุนวงล้อนะครับ นี่ครับ แตะที่ start นะครับ แล้วก็หมุนวงล้อนะฮะ เราฟังดูครับมันจะตัดเสียง อย่างนี้นะฮะ ผมไม่ไม่ตัดมากนะครับ ตัดประมาณนี้นะครับผม ก็ write ได้อีกนะครับผม แล้วเสียงที่สองต่อได้เลยครับ โหลด sample อีกนะครับ ทีนี้เอาเสียงอะไรดี อ่า เออเอาเสียงอะไร เอส เอ็ม เอส ไหมฮะ เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส One Way ลองดูนะครับ ลองฟังก่อนก็ได้ครับ ฟังได้ครับผม อ่าอย่างนี้นะฮะ โอเค เราจะตัดให้มันสั้นเข้ามาอีกก็ได้ครับ มันจะได้ อ่าอย่างนั้นเลยนะฮะโอเคครับ ผมเอาเสียงนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กด write นะครับ กด write เสียงให้มันเข้าไปนะครับผม โอเคนะครับ พอเสียงมันเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็ ทีนี้กด exit หนึ่งครั้งนะครับผม exit หนึ่งครั้ง อันนี้ sample info นะฮะ เราจะดูน้ำหนักของมันนะฮะ กับ loop ของมันนะฮะ แต่ผมขอลัดไปเลยแล้วกันนะครับ กด exit หนึ่งครั้งแล้วก็กดที่ปุ่มเมนูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี time slice แล้วก็ multi sample นะครับ จากนั้นก็ทำการ กดที่ multi sample ก็จะเข้ามาหน้าสำคัญนะครับ หน้านี้นะครับก็คือ หน้าของ sampling นะกันคือเราจะเอาเสียง sam มาใส่ตัวโน้ตนั่นเองนะครับ อตอนนี้นะครับมันยังเป็นหนึ่งทับหนึ่งอยู่นะครับ cursor มันบอกอยู่นะฮะ ทีนี้นะฮะเราจะเลือกเสียงมาใส่ก่อนนะครับ เมื่อกี้นี้ผมทำเสียงไว้แล้วนะฮะ ผมทำไว้แล้วสามนะครับ เอาไปอีกสองมันก็เป็นห้าแล้วกันนะครับ ผมโชว์ห้าเสียงแล้วกันนะครับ กดที่ปุ่ม off นี้นะฮะมันเป็น cursor นะครับ แล้วก็หมุนหาเห็นไหมครับ มันจะมีพวกเสียง sample ต่างๆ เข้ามาปั๊บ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 แต่เคล็ดลับของผมคือให้ท่านกดซ้ำอีกทีหนึ่งให้มันเป็นหมายเลขขึ้นมา และท่านต้องจำให้ได้นะครับ ว่าท่านเอาไปไว้ที่หมายเลขไหนนะครับ มันจะเริ่มอัดที่หมายเลขไหน ของผมจำได้ว่ามันประมาณ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ผมก็กด สองเก้าศูนย์ โอเค เห็นไหมครับ มันจะเป็นเสียงหมาก่อนมานะครับ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงหมา ทีนี้ มันไม่เหมือนเสียงหมาใช่ไหมครับ มัน แมง เราก็ต้องมาตั้งค่า original ตัวโน้ตก่อนนะครับ เพื่อให้เสียงมันลงตัวนะครับ หรือท่านจะปรับ octave ก็ได้นะครับ อยู่ฝั่งขวานะครับ octave นะ octave เนี่ยนะผมก็ มองมันก็เห็น อ่าเห็นไหมครับ octave เห็นไหมครับ อ่าโอเค มาแตะที่คำว่าตัวโน้ตเลยนะฮะ แล้วก็เลื่อนเลยครับ ก๊อกให้ไว้ที่ ซี สี่ ก่อนนะครับผม เลื่อนตัวโน้ตมาที่ ซี สี่ นะครับ โอเคครับ ลองกดฟังดูครับ อ้าว ได้พอดีนะครับ ซี สี่ จากนั้นก็จะทำการล็อกตัวโน้ตนะครับ เพื่อให้มัน จะได้ใส่เสียงอื่นเข้าไปนะครับ ผมก็จะไปกดที่ จี เก้า ก็คือการล็อกตัวโน้ตนะครับ ผมแล้วก็หมุนวงล้อเลยครับ หมุนมาทางด้านซ้ายไหมครับ สีทึบๆมาแล้วนะฮะ ทึบๆมาแล้วนะครับ ปิดที่ไหนครับ ปิดที่ C sharp สี่ นะครับ อ่า ซี สี่ นะครับผม สังเกตว่าถ้ากด C sharp สี่ ไล่ตั้งแต่ปุ่มนี้ไปจะไม่ติดนะครับ เพราะว่าเราล็อกตัวโน้ตแล้วนะฮะ โอเค เมื่อได้แล้วเราก็ทำการ add เข้าไปนะครับ ไปหาเสียงที่สอง add ปั๊บ เห็นไหมครับ มันเป็นเลขสองแล้วนะครับ อันนี้ข้อสำคัญเลยนะฮะ เมื่อกี้เราจะเอาไปไว้ที่คีย์นี้นะฮะ C sharp นี่ครับ เอามือไปแตะที่แป้นคีย์เลยครับ ปุ๊บ มาแล้วนะครับ เป็น จี เก้า แล้วนะครับผม ทีนี้ก็กลับมาที่เดิมครับ มาหาเสียงที่สองเหมือนเดิม ก็เป็น สองเก้าหนึ่ง นะครับ อลองฟังดูครับ อ่า อ่า ทีนี้ผมจะเอาเลื่อนไปไว้ตัวโน้ตที่สั่งไว้เมื่อกี้นี้นะครับผม เป็น C sharp สี่ มันก็จะเลื่อนแล้วนะฮะหน้ามาแล้วนะครับ ได้เสียงมาแล้วนะ เสียงแท้ได้มาแล้วอ่าได้แล้วอ่า ดี สี่ นะฮะตัวนี้ได้เลยนะฮะสองเสียงนะครับ ใช้ได้แล้วครับ เมื่อใช้ได้ปุ๊บก็ทำการล็อกเสียงอีกเหมือนเดิมครับ ก็มือแตะที่ ทู นะฮะ จี เก้า เอาหมุนวงล้อเหมือนเดิมครับ หมุน หมุนมา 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 อ่ะ ทีนี้ผมจะมาไว้ที่ อี สี่ นะครับ คีย์ต่อไปนะครับ อ่า ไม่ไว้ใกล้กันละ เอาไว้ไกลๆเลยละกัน สาม คีย์ อี สี่ นะฮะ อ่า อี สี่ นะครับ กด add เลยครับ แล้วก็กดที่ตัวโน้ต อี สี่ ปั๊บ จากนั้นก็ไปที่ add sample นะครับ เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้ สองเก้าหนึ่ง สองเก้าศูนย์ สองเก้าหนึ่ง ต่อไปเป็น สองเก้าสอง นะครับ เพราะว่าผมเรียงเบอร์ไว้แล้วผมจำไว้ได้แล้วนะฮะ เคล็ดลับนะครับ ทุกท่านก็ต้องจำจำเบอร์ไว้ให้ได้นะครับ เบอร์ของ sample มันอยู่เบอร์อะไรนะครับ มันจะได้ไม่ต้องหมุนหาเยอะนะฮะ เอาละครับ เอาไป original key เลยครับ เอฟ สี่ หรือเปล่าผมจำไม่ได้เมื่อกี้ เออ เอฟ สี่ ไหมครับ เอฟ สี่ กดฟังดูครับ
Oh no!
ได้ไหมครับอ๋อ no นะฮะแต้ว อ่าผมได้มา
Oh no!
สามเสียงแล้วนะฮะ ทีนี้ผมจะล็อกเหมือนเดิมนะครับ ล็อกเสียงไว้ ล็อกคีย์นั่นเองนะฮะ หมุนมา หมุนมาปั๊บปั๊บปั๊บ ผมเอามาไว้ที่นี่แล้วกันนะฮะ ที่ บี สี่ นะครับ
Oh no!
บี สี่ เนาะ ผมจะไว้ที่ บี สี่
Oh.
บี สี่ แล้วกัน หรือว่า A sharp ก็ได้ครับ A sharp สี่ นะครับผม add เข้าไปอีกครับ add ไปแล้วนะครับ ก็กดได้เลยครับ ใช่หรือเปล่า
Oh no!
ฟังก่อนนะฮะ
Oh no! Oh no!
อ่าโอเค โอเคนะฮะ บี สี่ นะครับผม เหมือนเดิมครับ ปั๊บ อ่ากดอีกทีนึงครับ เป็นสองเก้าสามนะครับ ปุ๊บ เป็นเสียงกบนะครับ ยังไม่เป็นกบครับ ต้องทำ original key ก่อนนะฮะ เลื่อนมาครับ เลื่อนมา เลื่อนมา ปั๊บ บี สี่ ครับ อ่า เสียงกบมาแล้ว บี สี่ อ่า เหมือนเดิมครับ ล็อกคีย์เหมือนเดิมครับ เพื่อใส่เสียงที่ห้านะครับ ล้อมา อ่า ทีนี้มาไว้สักนี่ประมาณ อี ห้า เนาะ อ่า ผมจะไว้ที่ อี ห้า นะฮะ เสียงสุดท้ายนะครับผม เสียงสุดท้าย octave ที่ที่ห้านะครับ อี ห้า นะครับ กด add กดที่แป้นคีย์ห้าครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ สีแดงมันล็อกไปแล้วนะครับ กลับมาที่เหมือนเดิมครับ มาเลือกเสียงใหม่เมื่อกี้ สองเก้าสอง ก็เป็น สองเก้าสาม นะครับ ปั๊บ ออกเป็นกบแล้วนะฮะ โทษที สองเก้าสี่ ปั๊บ อ้าว มันเป็นกบ อ๋อ มันเป็น อ๋อ เมื่อกี้ลืมลบครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงซ้ายเสียงขวา ลองดู สองเก้าห้า อ่า โอเค สองเก้าห้า นะครับ ฟังดูครับ อันนี้เป็นเสียง เอส เอ็ม เอส นะครับ ที่ที่โหลดเข้าไปเมื่อกี้นี้ เอส เอ็ม เอส Tone นะฮะ ทำการล็อกคีย์เหมือนเดิมครับ หมุนมาเลยครับนี่ครับ ตรงแป้นขาวๆนี่ครับ มันตั้งไว้แล้วนะฮะ ลองดูครับ ปั๊บ น่า มาแล้วนะครับ ทำการ ปิด นะครับ ปิดเสียงนะครับผม หมุนมา หมุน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  อ่า ผมไว้แค่ประมาณนี้นะครับ ถึง ซี หก นะครับ อ่า ตรง ซี หก นี่นะครับ โอเค เมื่อเราได้ ห้า เสียง Sampling ครบหมดแล้ว เอฟเฟกครบหมดแล้วนะครับตามที่ตั้งไว้นะฮะก็ ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนของการ เขียนนะครับเข้าไปนะครับ เราก็จะเขียนเข้าไป นะฮะจากนั้นก็แตะที่ชื่อเลยนะฮะ อันนี้มันจะเซฟเข้าไปใน Multi Sample อยู่แล้วนะฮะ กดที่ตัว T หนึ่งครั้งครับ ผมก็จะกดเคลียร์เพื่อจะได้ใส่เข้าไปแล้วใส่ไปเลยครับ เสียงอะไรก็ได้นะ ผมใส่เป็น Nino แล้วกันนะครับ Nino Effect Effect สอง ในวงการเขาไม่ค่อยสอนกันนะครับ เรื่องการทำ sampling นะครับ มันมันเป็นอะไรที่ ต้องใช้ ความรู้ความเข้าใจนะครับผม โอเค ปุ๊บกดโอเค แล้วก็เซฟเสียงเข้าไปใน Multi Sample เลยนะครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับ จากนั้นกด exit ครั้งหนึ่งแล้วก็มากดเมนู กดเมนู เสร็จแล้วก็ ไปที่ โอเคครับ ออกก่อนนะครับ ออกกดตัวปุ่มสีแดง Record ตรงนี้นะฮะแล้วกดปุ่มออกปั๊บ ทีนี้มันจะจะเหลือแต่ Sound Edit นะครับผมนะฮะ ให้ทำการ กดไปที่ หน้าจอแรกนี้นะฮะ หน้าเพจแรกนะฮะเนี่ยครับ เนี่ยที่เป็น Sound นะครับ กดไปทีหนึ่งครับ แล้วไปเลือก อช่องที่มันว่างๆนะครับผม ช่องที่มันว่างๆเมื่อกี้มันมี Nino Effect แล้วผมจะไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ช่องที่สองต่อจากนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กด เมนู นะครับ เมนูเข้าไปปั๊บนะครับ main page มันเป็น sound menu แล้วนะฮะ main page sound menu effect พวกนี้ฮะ กด basic หนึ่งครั้ง เอาละครับ เมื่อกด basic ท่านจะมาที่ Sound Basic เมื่อเจออการปรับค่าหน้า Sound Basic แล้วนะครับ ก็ไปที่ โอ เอส ซี Basic นะฮะ นี่ดูนิ้วมือนะครับ จิ้มไปหนึ่งครั้งเลยครับ ปั๊บ นะตัวนี้แหละครับสำคัญเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ปุ่มข้างบนนี้จะเขียนว่า โอ เอส ซี Multi Sample นะครับ อันนี้ ROM มันจะอยู่ที่เครื่อง ทีนี้เราจะเอาเสียงที่ทำเอฟเฟกต์เมื่อกี้นี้นะครับ ให้กด ลูกศรตรงนี้นะฮะ แล้วไปที่แรมนะครับตึ๊บ ไปที่แรม กดครั้งนะครับ หมุนดูครับ มาแล้วครับเบสสองปั๊บปั๊บปั๊บเลื่อนหาเลยครับ เลื่อนไปเลื่อนหน้า เจอแล้วเอฟเฟกสองก็คืออยู่ที่หน้า สิบเก้า นั่นเองนะครับ ทีนี้ลองกดฟังดูครับ
Oh no!
มาแล้วครับเสียง
Oh no!
เห็นไหมครับที่อัดไว้ อ่า เสียงมันได้ถูก เข้ามาใช้เรียบร้อยนะครับ
Oh oh.
โอเค จากนั้นก็ แต่งเสียงสักหน่อยนะครับ ไปที่ อี คิว ปั๊บ ให้มันใสๆหน่อยนะฮะ ก็ low gain หมุนมาสัก หกจุดห้า บวกนะครับ high gain ก็มาสัก ห้าจุดห้า ลองฟังดูครับ
Oh no! Oh no!
เสียงมันก็จะเริ่มใสขึ้นนะครับผม
Oh no!
อ่าประสานก็ได้นะครับเราก็ปรับอ่ะกลับมาตรงกลางมันเหมือน อ่าโอเค ได้เสียงแล้วนะฮะอ่า enable equalizer เสร็จแล้ว กดออกนะครับ exit นะฮะ จากนั้นกด คำว่าเมนูอีกครั้งหนึ่งไปเพิ่มเอฟเฟกต์ดูนะครับ ไอ้พวกนี้แต่งได้หมดเลยนะครับ แต่ส่วนมากผมจะเอาแค่สองชุดนี้พอนะครับ เอฟเฟกต์มันปิดอยู่นะครับ เราก็เปิด on ซะ ปั๊บ จากนั้นก็กดสามเหลี่ยมนี้นะครับ ปั๊บ ผมเอาไปที่ Stereo Compressor แล้วกันนะครับ ให้เสียงมันกังวานหน่อยฟังดูครับ
Oh no!
เสียงเริ่มใสดี โอเคนะฮะ send ก็ใส่ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือก นะฮะ เอาละเมื่อเป็นที่พอใจแล้วนะครับ สมมุติว่าเราโอเคละประมาณละนะฮะ เราก็มาทำการที่จะเซฟเสียงลงไปในแบงค์เพื่อจะได้ใช้งานนะครับ ก็ จากการกด exit ออกมาหนึ่งครั้ง แตะไปที่หน้า new program เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะผม นะครับทำการอะไรรู้ไหมฮะ กด exit อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ กดคำว่า write sound นะครับ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้เลยนะครับ หน้านี้ก็ยังปรับแต่งได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้เอาไว้แต่งเสียงนะครับ แต่ว่า อันนี้เป็นเอฟเฟกต์เฉยๆนะฮะ เพื่อจะได้ให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ ในการทำ sampling ของเครื่องนะครับ ก็จะทำการ write sound เข้าไป เห็นไหมครับ มันดักให้แล้วเบอร์ สิบแปด empty ผมก็จะกดที่ตัว T new อีกครั้งหนึ่ง เหมือนเดิมครับ ผมก็จะ ตั้งชื่อให้มัน เมื่อกี้ผมตั้งชื่อใน Multi Sampler แล้วว่า Nino Effect สอง ผมก็จะเขียนเหมือนกันนะครับ N I N O พัก Effect สองปั๊บ กดโอเคเลยครับ โอเคปุ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ท่านได้เสียงเอฟเฟกต์จาก sampling ด้วยมือท่านเองแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ ปลดโหมดไปที่สไตล์นะครับ มาตำแหน่งลูกทุ่งนะครับ กดไปที่ accordion นะครับ ไปที่ user นะครับ มันอยู่ที่เพจไหนเมื่อกี้ น่าจะเป็นเพจ ห้า นะครับ กดตัวนี้หนึ่งครั้ง ปั๊บ อยู่ไหน อ๋อเพจสามเจอแล้วครับ เนี่ยครับ Nino Effect สอง เข้ามาแล้วนะครับ ลองกดดูครับ อ่า
Oh no!
อ่า เห็นไหมครับ อ่า นะครับ
Oh no!
ท่านก็ได้เสียงเอฟเฟกต์ห้าเสียงที่ทำด้วยเราเองเลยนะครับ เอฟเฟกต์ห้าเสียง Sampling นะครับ มาเองกับมือเลยนะครับ โดยไฟล์ wave ก็ได้ครบห้าเสียงนะครับ นี่ก็คือ แนะนำการทำ เสียงเอฟเฟกต์ไว้ใช้เองง่ายๆนะครับผม บางท่านอาจจะเอาไปเป็นเกริ่นหมอลำหรือว่า อะไรก็ได้ครับ ไปไปอัดมานะครับ อัดจากไฟล์ wave มานะครับ จะอัดจากมือถือ หรือว่าจะอัดจากคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เอามาลงทำเป็น sampling ได้นะครับ Korg PA หกร้อยเนี่ยก็ตอบโจทย์ท่านได้นะครับ เรื่องการทำ sampling นะครับ มีระบบ sampling ให้ ก็เป็นวิธีการเดียวกันที่จะทำกับเสียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลองแซมเสียงแซมนะครับ พิณแคนบูดซออะไรพวกนี้ครับ นะฮะ ก็ทำจากเคล็ดลับเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าไอ้พวกเสียงต่างๆที่เล่ามานั้นมันจะมีหลายเสียงซึ่งมันต้องลงหลายรอบนะครับ มันต้องแก้มันต้องขัดกัน อันนี้ผมก็เลยเอามาเป็นแนวทางให้ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี หรือลูกค้านะฮะที่ เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็ซื้อเครื่องไปแล้วนะครับ ยังไม่เข้าใจในจุดไหนบ้านดนตรีคีย์บอร์ดก็จะพยายามลงเพื่อเป็นการ customer service นะฮะมอบให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ไปฝึกใช้ฝึกทำฝึกเล่นนะครับ ซื้อไปแล้วเป็นหมื่นก็อยากให้ท่านใช้มันคุ้มค่านะครับ ให้สมกับราคาเนาะ เดี๋ยวจะว่า เอ๊ะซื้อมาแล้วมัน เหมือนไม่ได้ใช้งานใช้อะไรสักเท่าไหร่ ศักยภาพของเครื่องมันมีเยอะแยะเลยครับ เพียงแต่ว่าท่านอาจจะไม่รู้นะฮะในการดึง แล้วก็บางทีก็ กูรูบางท่านหรือว่าทั้งค่ายเขาก็ไม่ค่อยอยากจะบอกกันนะครับ ของพวกนี้นะฮะ มันเป็นวิชาที่เขาต้องร่ำเรียนกันมานะครับ มันต้องเป็นเรื่องธรรมดานะครับ นะฮะ มากกว่านี้ก็คงจะให้อะไรไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ไปฝึกรักฝึกจำมาดูนะฮะว่าวิธีการเขาทำยังไงแบบไหน แล้วเครื่องรุ่นไหนที่ทำ sampling ได้มันก็จะใช้ Process เดียวกันแบบนี้นะครับผม ในการทำเสียง sampling นะครับก็คงจะเป็นที่ถูกถูกใจสำหรับลูกค้าคนใหม่นะครับ แล้วก็คอ sampling นะครับ ว่าเออมีก๊อกทั้งทีบางทีตั้งไว้ที่บ้านเออเราไม่รู้นี่หว่าว่ามันทำโน่นทำนี่ได้นะครับ มันยังทำได้อีกหลายอย่างนะครับนะฮะ คุ้มค่าแน่นอนคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับ ยี่สิบ กว่านาทีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม มาดูวิธีการการทำเสียง sampling ใน Korg PA หกร้อย นะครับ ใช้ได้ทั้ง เจ็ดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน เลยนะฮะ แบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ นะครับ สนใจนะครับ เครื่อง PA หกร้อย เก้าร้อย เจ็ดร้อย หนึ่งพัน ก็ ลองโทรกิ้งก้างมาปรึกษาอาจารย์โน่ดูนะครับ ศูนย์หกห้าหนึ่งหนึ่งสองห้าแปดสี่เก้า นะครับ หรือ ศูนย์แปดหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่สองเจ็ดห้า นะครับ หรือจะเข้าชม เพจ Facebook บ้านดนตรีคีย์บอร์ดวักนะครับ คนรักดนตรีนะครับ อยากจะได้เครื่องรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็น Yamaha Korg Roland นะครับ ซีรีส์ไหนแบบไหนก็ กิ้งก้างมาคุยมาปรึกษาได้นะครับ บริการส่งทั่วไทยนะครับ ชัดเจนนะครับ มีตัวตนแน่นอนนะครับ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ไม่โดนหลอกแน่นอนนะครับผม นะฮะ ก็ หรือว่าใครมีเครื่องแล้วติดขัดเรื่องอะไรนะฮะ ก็ลองมานะครับ ผมก็บอกตรงๆครับ ผมก็ไม่ได้เป็น มืออาชีพแบบนักดนตรีหรืออะไร แต่ว่าด้วยใจที่รักบริการ แล้วก็ ในเมื่อมันเป็นอาชีพที่เราต้องค้าขายต้องบริการลูกค้า สิ่งเหล่านี้ก็จึงต้องเรียนรู้ แล้วก็นำมาเสนอให้กับลูกค้านะครับนำเอามาแนะนำนะครับ บางท่านอาจจะเก่ง อยู่แล้วนะครับ <coughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ ขอให้ท่านดูวัตถุประสงค์ของการเผยแพร่คลิปหรือไลฟ์สดนะครับว่า มันตรงกับที่ท่านต้องการไหมนะครับ บางท่านก็อาจจะเอ้ยมันไม่ใช่หรอกอย่างนั้นอย่างนี้นะก็ไม่เป็นไรครับ ก็ผ่านไปก่อนนะครับเออแต่ถ้ามันถูกใจท่านก็เข้ามาดูครับเผื่อเป็นความรู้เป็นอะไรไปเสริมนะครับ นะฮะท่านก็จะได้ใช้เครื่องได้มีได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ครับโอเคครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ยี่สิบหก นาทีกว่านะครับ ถูกอกถูกใจก็ subscribe ให้เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ด Channel นะครับ คนรักดนตรีนะครับ ได้มีกำลังใจที่จะทำคลิปใหม่ๆ หรือคลิปหน้ามานำเสนอหลายๆรุ่นนะครับผม นะฮะ ก็ของเราจะเน้นเรื่อง Yamaha พี เอส อาร์ นะครับ ตระกูล S กับ เอส เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Korg พี เอ หกร้อย เก้าร้อย เจ็ดร้อย หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ Roland ก็เป็น อี เจ็ด นะครับ ผมก็จะถนัดอยู่ประมาณนี้ครับ ครับ ใครสนใจอยากจะได้ไว้ใช้ก็ ยินดีเลยครับผม ติดต่อกิ้งกลางเข้ามาครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ
Oh no!